สวัสดีครับ เจอกันกับอั้ม งัยนะครับ วันนี้จะ พามาดูเจ้า ที ซี เอ็ม อี แปดสามห้า ตักมันนะครับ ตักมันหัวนะครับ พามพามเนี่ยครับกองมันของเราครับ ตักใส่ สามหกศูนย์นะครับ สามหกศูนย์คันนี้เป็น อู่สมศักดิ์บริการนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับอู่นะครับ แต่ว่าบอกเพื่อนๆเนาะ ใส่ตามน้ำหนักครับ แม่จะใส่ได้ประมาณ สิบเอ็ดตันกว่า สิบสองตันครับ ส่วนลูก ใส่ได้ประมาณสิบ สิบสี่ตันห้าครับ สิบห้าตันครับ ลดน้ำหนักครับ น้ำหนักรวม เฉพาะของอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกตันนะครับ โดยประมาณครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ฝนจะตกครับ ครับ ดูครับ ตัวนี้เป็น อี แปดสามห้า ตัวแอร์นะครับ สวยครับ รถครับ แต่ว่าแอร์ พังไปแล้วครับ ใช้การไม่ได้แล้วครับ มันช่วงนี้ ซื้อได้น้อยครับ ได้วันละ สองพ่วง บางวันก็ไม่ถึงครับ ปกติวันละสามพ่วง สี่พ่วงครับ นิ่มๆเลยนะครับ คนขับรถตักก็ คนขับสิบล้อนี่แหละครับ ฝีมือครับ ก็ช่วงนี้มันยังไม่ออกนะครับ ถ้าฝน ตก สักฝนหนึ่งก็คิดว่า มันน่าจะออกมาเรื่อยๆครับ สำหรับ เพื่อนที่เคยเห็นแล้ว รู้แล้ว ก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ด่าได้ครับแต่อย่าแรงครับ <laughs> นี่ครับผมว่ารถตักคันนี้นี่ เป็นรถที่สวยคันหนึ่งนี่ครับป้ายทะเบียนมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ถ้า แอร์ยังอยู่ติดฟิล์มสักหน่อยนี่ผมว่าแจ๋วเลยนะครับ อย่างว่านะครับรถล้านครับ ขับหลายคนครับ ไม่ใช่รถประจำมันก็ มันไม่เหมือน รถสิบล้อนะครับจะได้เป็นรถประจำรถใครรถมันรถตักก็ คนโน้นจับคนนี้จับครับ คลิปนี้นี่ว่าจะ ถ่ายจนเต็มเลยนะครับถ่ายยาวๆครับ ไม่นานนะครับประมาณ พ่วงหนึ่งใส่ตามน้ำหนักนี่น่าจะประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ส่วนสามหกก็คันนี้ก็อยู่ประมาณ รถอยู่ประมาณห้าปีนะครับห้าหกปีครับ ห้าหกปีประมาณนี้แหละครับน่าจะหกปีนะครับ ก็ ถือว่า ครับรถใช้งานครับ ใส่กากสดบ้างอะไรบ้างมันก็ ผุพังทำธรรมดาแล้วครับ ถ้าวิ่งมันหัวอย่างเดียวก็ไม่ค่อยซูมนะครับ ก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับผมไม่ได้เอาที่จับกล้องมาครับผม เอามือ จับเอานะครับ ถ้าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดยังไงก็ แนะนำกันได้นะครับ ช่องเล็กๆครับเด็กหัดทำครับ เดี๋ยวถ้าว่างผมจะ พามาชมเจ้า รถตักคันนี้แบบเต็มๆนะครับดูเครื่องดูระบบช่องล่างดูข้างในนะครับ ชอบนะผมชอบนะครับผมว่ามัน กระทัดรัด น่าใช้ดีครับคล่องตัวครับ ราคาเก่าญี่ปุ่นนี่ ไม่ทราบนะครับว่า ประมาณเท่าไหร่ ก็น่าจะ ล้านกว่าๆแล้วครับหรือแพงกว่านั้นผมก็ เนาะ ไม่ทราบ อ่านี่ครับ เดี๋ยวขยับใส่ตัวลูกนะครับ เห็นครับ ตักเสร็จก็ต้อง ขยับเองครับเพราะว่า คนตักจะรู้ครับ ว่าจะเอามุมไหนเหลี่ยมไหนครับถึงจะคล่องสะดวกนะครับ ตักเสร็จก็ลงมาขยับรถ ขยับเองครับ เพราะว่าถ้าจะให้คนอื่นขยับให้ก็เนาะเดี๋ยวไม่ถูกใจครับ ลงรถมาครับตักต่อครับ อายกโป้หน่อยครับยกโป้หน่อยครับ นี่ครับมือหนึ่งครับ มันน่าจะเหลือพ่วงนะครับน่าจะเหลือ นิดหน่อยครับ ว่ารถคันนี้ใส่ได้น้อยครับไม่เหมือน อีกคันหนึ่ง คันนี้รถ หนักครับหนักมากครับ ปกตินี่รถถ้า รับจ้างสำหรับรถรับจ้างนะครับถ้าใส่ น้อยกว่าสามสิบตันนี่อยู่ไม่ได้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นรถ เท่าแก่เขาซื้อ มันเองเขา ใช้เองนะครับ ไม่ได้รับจ้างครับก็อยู่ได้ครับ ถ้าเป็นรถรับจ้าง คิดจะออกมารับจ้างนี่ พลาดเลยครับใส่ของได้ยี่สิบหกตันนี่ สู้ราคาน้ำมันไม่ไหวแล้วครับ อ๋อ มันเขตนี้จะ เป็นมันดินทรายนะครับ ครับตักไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเต็มครับ คนขับแกใจเย็นมากนะครับ ตักไปรอมันไปนะครับ ครับเรื่อยๆนะครับเกือบเต็มแล้วครับ คนขับใจเย็นมากครับ นี่ครับอ้อมไปเอา ดันมารวมกันนะครับ นี่ครับ ย้อนแสงนะครับมันมืดหน่อยนะครับ ครับก็ รวมๆก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ ฝากติดตาม ช่องอั้มงัยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ พูดผิดพูดถูกไงต้องขออภัยด้วยนะครับฝากกดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ